หนังพี่บึกขรึมจนไม่มีใครกล้าแหยม Jack Reacher เวอร์ชันซีรีส์ที่ใครต่อใครพูดกันปากต่อปากบอกว่าดีจนต้องได้ดูสักครั้ง หนังแอคชั่นสืบสวนสอบสวนกับยอดคนสมองเพชรที่ตระเวนไปแล้ว 2 ซีซั่น หนังแอคชั่นตัดตอนจากซีซั่น1ถึงซีซั่น2กระแสยังไม่เคยแผ่ว ขนาดเปลี่ยนแนวทางการเล่าเรื่องจากพี่ยักษ์คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายสู่มหาทีมเวอร์ชั่นเกือบสมบูรณ์ ที่ดูไปดูมาหนังมาตรฐานก็ไม่ได้ลดลงเลย ซีรีส์ที่มีของพร้อมกับคนที่มีใจรักหนังทำเสิร์ฟความมันแบบไม่พักให้คนดูได้รับชม เวอร์ชั่นของหนังกับซีรีส์ไม่แตกต่างกันมาก จุดเด่นจุดขายของมันก็ยังคือบทนำพาให้สนุก พูดคุยกันอย่างน่าสนใจ และพอถึงฉากจบทีไรแอคชั่นอย่างไม่ใยดี และเมื่อเปลี่ยนจากหนังกลายเป็นซีรีส์แล้วนั้น มันเลยมีหลายแง่มุมเยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาของการเล่าเรื่องให้แต่ละตัวละคร การเพิ่มเนื้อหาให้คดี การสืบสวนที่ตามมีตามเกิด จนเปิดเผยสิ่งที่เลยเ